เรื่องของเศรษฐกิจเป็นปัจจัยหลักในขณะนี้ช่วงเวลาที่เราต้องการวัคซีนมาเพิ่มมากที่สุดเนี่ยคือช่วงเวลาเดือนมิถุนากรกฎาคาบเกี่ยวไปถึงเดือนสิงหาแต่ถ้าไปกันยาเนี่ยซึ่งตรงนั้นเนี่ยความจำเป็นก็อาจจะน้อยลงไป ก็4วันที่ผ่านมาเนี่ยได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนมีความตื่นตัวมารับบริการกัน ตามที่ได้นัดหมายไว้ นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ระบบต่างๆที่เราได้มีการซักซ้อมการจัดเตรียมไว้เนี่ยก็ไหลลื่นไปได้ด้วยดีนะครับในปริมาณขนาดนี้ก็ถือว่า แนวโน้มการฉีดวัคซีนเนี่ยก็เป็นไปด้วยดีครับ4วันเนี่ยเราฉีดไปประมาณ 22,000 คนฮะตัวเลขกลมๆนะครับ
ครับผม
ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยหลายพื้นที่เนี่ยเขาได้ร่นมาให้คนที่ฉีดหลังๆนะฮะร่นมาฉีดก่อนได้เลยเพราะว่าเนื่องจากว่าศักยภาพการฉีดมันมีมากแต่ว่าคนฉีดบางจุดเนี่ยน้อยเขาก็เลยร่นเข้ามาคือฉีดเร็วขึ้นของเราไม่มีการร่นออกไป
ครับ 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 ครับผม
ร่นให้มาฉีดเร็วขึ้นเพราะฉะนั้น
แสดงว่าสิ่งที่จะบอกพี่น้องประชาชนก็คือว่าท่านอาจจะได้รับการติดต่อให้มาฉีดเร็วกว่าที่ท่าน
ใช่ ถูกต้อง
ได้ลงทะเบียนไว้
ถูกต้องครับถ้าได้รับการติดต่อก็ไม่ต้องตกใจฮะถ้าได้รับการติดต่อว่าให้มาฉีดเร็วขึ้นเนี่ยถ้าท่านพร้อมมาเลยครับแต่ถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะครับ
อันนั้นไม่ต้องตกใจ นะ ครับ ครับ ครับครับครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันสถานการณ์เนี่ยการฉีดพอเลยระยะ2อาทิตย์แรกไปเนี่ยผมคิดว่า จำนวนเนี่ยก็จะน้อยลงไปนะฮะจุดแต่ละจุดก็อาจจะเหงานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
เป็นต้นครับอาจจะเป็นสถานการณ์อย่างนั้นนะครับ
ครับ กันเรามีโอกาสที่จะได้วัคซีนเพิ่มขึ้น จากที่มีอยู่ยังไงบ้างครับตอนนี้
ช่วงอาทิตย์ที่3เนี่ยตามตัวเลขที่ทางส่วนกลางแจ้งมาเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยน่าจะได้อีกประมาณ 10,000 โดส
ครับ
แล้วก็อาทิตย์ที่4ก็อีกน่าจะตัวเลขอีกประมาณ 10,000 โดสนะครับ
เราสามารถดำเนินการได้ตามแผนนะครับ
ได้ตามแผนครับได้ตามแผนแล้วก็
ครับทีนี้ส่วนที่ท่านผู้ว่าผลักดันไปที่สบคว่าให้บรรจุจังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดท่องเที่ยวเพื่อเราจะให้มีวัคซีนเข้ามามากขึ้นตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการพิจารณาของคณะทำงาน ชุดเล็กของศบคนะครับซึ่งคงจะพิจารณาหลายองค์ประกอบด้วยกันแต่เราก็ได้นำเสนอข้อมูลตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วก็เมื่อผ่านการพิจารณาจากชุดเล็กเนี่ยก็ไปที่ศบคชุดใหญ่ แล้วก็สุดท้ายไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีที่จะเป็นผู้ตัดสินใจครั้งสุดท้ายแล้วตรงนั้นเนี่ยถ้าเราได้รับการ ผลักดันเข้าไปในกลุ่มจังหวัดท่องเที่ยวเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อเรื่องของวัคซีนที่จะได้ on top เข้ามาในพื้นที่จังหวัดสงขลาเพิ่มเติมนะครับ
เหตุผลประกอบที่ทำให้ รัฐบาลหรือสบคพิจารณาว่าต้องจัดสงขลาไว้ในจังหวัดท่องเที่ยวเป็นยังไงครับ
คือประเด็นแรกเนี่ยคือพื้นฐานของเราเป็นเมืองที่ว่ารับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะต่างจากมาเลเซียอยู่แล้วแล้วก็ในประเทศก็ส่วนหนึ่งซึ่งในแต่ละปีเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาถ้ายามปกติประมาณถึง7ล้านกว่าคน
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับในพื้นฐานประเด็นที่สองเนี่ย เราเป็นเมืองที่มีความเสี่ยงนะครับเราเป็นเมืองชายแดนที่มีความเสี่ยงนะครับประเด็นที่สามเรื่องคือเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
ที่เศรษฐกิจของเราส่วนหนึ่งเนี่ยเราอาศัยเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเป็นปัจจัยหลักอีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาเสริมทั้งในเรื่องของอุตสาหกรรมหรืออุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องกับการเกษตรเพราะในเรื่องของ โรงแรมสถานประกอบการเครือข่ายในเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวเนี่ยมันจะรวมอยู่ในนี้ถึงประมาณเกือบ 20% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ของมูลค่า GDP ของจังหวัดสงขลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเหตุผลเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเหตุผลหลักหนึ่งที่ทางศบคจะได้นำเข้าไปพิจารณาครับ
ครับท่านผู้ว่าครับอีกประเด็นหนึ่งคือกรณีของท้องถิ่นที่รัฐบาล ปลดล็อกที่จะให้ซื้อวัคซีนได้ตรงนี้ในส่วนจังหวัดสงขลาท่านผู้ว่าได้มีการพูดคุยหารือหรือมองเห็นโอกาสที่จะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างไรบ้างครับ
คือแน่นอนว่าถ้าเราได้วัคซีนมาเพิ่มอีกนะครับ ในภายในระยะเวลาที่ ภายใน 2-3 เดือนนี้เนี่ยมันถือเป็นสิ่งที่ดี นะครับทีนี้ถ้าการที่ทางรัฐบาลเปิด โอกาสให้ทางท้องถิ่นสามารถจัดซื้อได้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยแนวทางปฏิบัติเนี่ยความชัดเจนตรงนี้ยังไม่มีซึ่งผมทราบว่าทางนายกสมาคมอบจ.แห่งประเทศไทยก็ได้มีการออกมากระตุ้นแล้วก็ขอให้ทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้กำหนดแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนเพราะว่า แนวทางปฏิบัติกว้างๆที่ศบคได้กำหนดมาเนี่ยมันต้องลงลึกไปในรายละเอียดดูว่าอะไรที่มันจะต้องทำให้มันเกิดความชัดเจนอะไรที่มันยังติดขัดในข้อกฎหมายหรืออะไรพวกนี้มันจะต้องมีการปรับแก้ตรงนี้อันนั้นคือประเด็นแรกนะครับประเด็นที่สองถ้าสมมุติว่าเรา สามารถจะซื้อได้อันนี้ ก็อยู่ที่ว่าผู้ขายของให้เราเนี่ยจะขายให้เราได้ปริมาณสักเท่าไหร่ นะครับแล้วก็จะส่งให้เราได้ภายในช่วงเวลาไหน นะครับซึ่งผมต้องกราบเรียนว่าจริงๆแล้วในขณะนี้เนี่ย ช่วงเวลาที่เราต้องการวัคซีนมาเพิ่มมากที่สุดเนี่ยคือช่วงเวลาเดือนมิถุนากรกฎาจนถึงคาบเกี่ยวไปถึงเดือนสิงหาคือเป็นช่วงเวลาที่เราต้องการได้วัคซีน มาเพิ่มมากที่สุดนะครับแต่ถ้าไปกันยาเนี่ยตามตัวเลขที่ทางส่วนกลางจัดสรรให้เราถึง 600,000 โดสเนี่ยผมคิดว่ามันจะเพียงพอและมันจะ เหลือเฟือสำหรับการฉีดให้พี่น้องประชาชนแล้วซึ่งตรงนั้นเนี่ยความจำเป็นก็อาจจะน้อยลงไปแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็จะได้มีการผลักดันในเรื่องนี้เพื่อให้
ครับ
ถ้าจัดซื้อได้ เร็วที่สุดเท่าไหร่เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวสงขลามากเท่านั้นนะครับ
ซึ่งทราบว่าท่านผู้ว่าก็ได้มีการหารือกับผู้บริหารท้องถิ่นไปบ้างแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมได้หารือกับท้องถิ่นใหญ่ๆเช่นเทศบาลนครหาดใหญ่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับได้หารือในเบื้องต้นไปนะครับแต่ว่า เรียนว่าในพื้นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยท้องถิ่นที่ เอาเป็นว่ามีเงินสะสมเกิน30ล้านเนี่ยมันมีแค่11แห่งเอง
ครับ
นะครับแล้วก็ ตัววัคซีนตัวนี้ถ้าสมมุติว่านะสมมุติว่าเป็นวัคซีนซีโนฟาร์ม ที่ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดซื้อมาเนี่ย ทางราชวิทยาลัยก็ประกาศแล้วว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยตกโดสละ888บาท นะครับ888บาทถ้าฉีด2โดสก็ตีแล้วว่าตกประมาณ 1,600 ถึง 1,700 บาท
ครับ
ต่อคน
ครับ
ต่อคนเนี่ย ถ้าเราตีเลขกลมๆเนี่ยเงิน20ล้านเนี่ยสามารถซื้อได้แค่ 10,000 โดส
ครับ
นะครับเงิน20ล้านเนี่ยซื้อได้แค่ 10,000 โดสซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็คงต้องมาพิจารณาเรื่องนี้กันให้รอบคอบอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ดูกำลังของท้องถิ่นด้วยดูสถานการณ์ในขณะที่ว่าถ้าเราจะได้วัคซีนมาในช่วงไหนยังไงด้วยอะไรพวกนี้นะครับมันต้องพิจารณาโดยรอบคอบอีกครั้งหนึ่ง
ครับขอบคุณท่านผู้ว่ามากครับผมครับ